ครับสวัสดีครับผมครูประภาสพุ่มพวงครับจากวิทยาลัยการอาชีพโคกสำโรงนะครับสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับผลงานวันนี้นะครับคือบทเรียนทดลองเสมือนจริงคอมพิวเตอร์มัลติมีเดียแบบมีปฏิสัมพันธ์วิชาดิจิตอลเบื้องต้นนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำนะครับ1นะครับเพื่อสร้างบทเรียน 2 เพื่อพัฒนาทักษะการต่อวงจรของนักเรียนนักศึกษาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ที่มาของ ปัญหาในการสร้างนะครับ จากการสอนวิชาดิจิตอลเบื้องต้นนะครับวิชาดิจิตอลเบื้องต้นนี้สอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับในระดับนักเรียนระดับชั้นปวช ชั้นปีที่ 2 แผนกช่างไฟฟ้ากำลังนะครับจากการสอนพบว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องการต่อวงจรไม่ถูกต้องนะครับทำให้อุปกรณ์ต่างๆในวงจรนี้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก ผมจึงได้นำปัญหาดังกล่าวมา คิดสร้างบทเรียนคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเพื่อใช้ลดปัญหาการต่อวงจรตรงนี้นะครับโดยบทเรียนคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับใช้หลักทฤษฎีของกาเย่และ กระบวนการการสร้างของ Eddy Model นะครับในการวิเคราะห์ หลักสูตรนะครับในการสร้างการออกแบบการพัฒนาและก็การตรวจสอบนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ บทเรียนตัวนี้ ถูกต้องตามทฤษฎีนะครับตาม หลักสูตรที่ใช้สอนนะครับ จากการทดลองนะครับพบว่านักเรียนสามารถ ต่อวงจรได้ถูกต้องนะครับเพิ่มทักษะการต่อวงจรให้นักเรียนแล้วก็นักเรียนนี้สามารถ นำการทดลองตัวนี้นะครับไปใช้ประยุกต์ในส่วนต่างๆได้นะครับ จากการใช้บทเรียนตัวนี้นะครับผลปรากฏว่านะครับประโยชน์ที่ได้รับจากบทเรียนนะครับ1นะครับทำให้นักเรียนมีทักษะทางด้านการต่อวงจรมากขึ้น2นะครับนักเรียนสามารถทดลองและเลือกใช้อุปกรณ์ในการต่อได้ถูกต้องนะครับ3นะครับนักเรียนสามารถเพิ่มพูนความรู้ในวิชาดิจิตอลมากขึ้นนะครับ4นักเรียนสามารถ นำการต่อตัวนี้ไปประยุกต์ใช้ในการสร้างได้อย่างสร้างสรรค์ครับขอบคุณครับ